อะไรของมันวะ เฮ้ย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 ทะลึ่งทะลึ่ง <laughs> มึงทะลึ่งมั้งมึงทะลึ่งวะ ผมก็ไม่ได้อยากจะจับบ่อยขนาดนี้หรอกแต่ว่าหักคอยละวัน งูเลยตุ๊กแก หักคอยละวันเข้าไปปุ๊บ หักคอยละวันปุ๊บวิ่งเข้าไปซับงูเลยตุ๊กแกปุ๊บองคุดทัวประขันงูเลยตุ๊กแกทีนี้เนี่ยมึงก้มเชียร์ไอสัตว์ พญาไก่เล่นลม พญาไก่เล่นลม งูเลยตุ๊กแก ตีเข่าทรนงตะเพียนแฝงต่อแล้วก็ตัดล่าง มาเป็นคอมโบเลยใช่ไหมล่ะโอ้ดอกทัด อ๋อคอมโบไม่ติด สองครั้งก็ไม่ติดเอ็ดแล้วระวังท่านี้ดีๆโอ้กูลืม ได้ไงกูก็ใช้มาตลอดอ่ะโอเคกู <laughs> อยากฆ่าตัวตายดิ นี่ไง เกะกะนัก นังหนู เจอพลังยักษ์วัดแจ้งหน่อยสัตว์ โอ้ย Sweet Chin Music รู้จักเปล่า Sweet Chin Music อะ <laughs> สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม หักคอเอราวันเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ rank ผมเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมสังเกตไหม rank เพิ่มเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเล่นทำคลิปให้ดูนะคือผมไปเล่นเองเว้ย แล้วแบบ มันรู้เลยเว้ยคุณจริงๆนะมันรู้เลยว่าการที่เราเล่นแล้วเราพูดมากไปด้วยเนี่ยไอ้ที่มันทำให้เรากากลงจริงด้วยเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ขี้โม้นะผมก็เพิ่งมารู้ไม่นานมานี้เหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นแบบจริงๆจังๆอ่ะทำคลิปจริงๆจังเกี่ยวกับ fighting เนี่ย ไม่นานมาเท่าไหร่นะครับผมแล้วพอผมทำเนี่ยแล้วผมเป็นคนพูดมากไงนึกออกไหมเวลาผมทำคลิปทำอะไรผมต้องพูดมากใช่ไหม แล้วพอผมพูดปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งกากเลยอะไรที่มันควรจะทำได้ผมดันทำไม่ได้เลยนะครับผมตอนแรกคนเดียวผมก็พูดนะแต่ผมไม่ได้พูดมากขนาดนี้นะครับผมแต่พอผมทำคลิปมันต้องพูดมากนะครับผมมันเป็นสันดานของผมไปแล้วนะแต่ก็ต้องมาดูนะครับผมวันนี้ว่าแรงกูจะลดหรือแรงกูจะเพิ่มนะครับผมจะหัวร้อนหรือเปล่านี่ก็ ไม่มั้งถ้าไม่เจอ Hwoarang นะ มาแล้วอยากหักอุ้ยแรงมันฟูจินเลยเหรอ มึงอยากโดนหักคอยละวันบ้าล่ะ อยากโดนทิ้งหักเฮ้ยมันกำลังจะลง เฮ้ยเมื่อกี้กูพูดว่ารุ่นใหม่ของจีคอปเปเรต อยู่ปะเนี่ยอ๋ออยู่ โอ้ยไอ้ชิบหายแล้ว หักคอยละวัน มา เข้าไปปุ๊บหักคอยละวันปุ๊บวิ่งเข้าไปซับงูเลยตุ๊กแกปุ๊บองคุดทัวประขันงูเลยตุ๊กแก ไอชิบหายแล้วมันชาร์จเลยเหรอ นี่ไง ปูมยังไงยังไงยังไง อะไรอะไรอะไรอันนี้ถ้ามันได้เฟรมวะผมจำไม่ได้ว่ะ อันนี้ได้นอนอยู่แล้วเดี๋ยวกูลืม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  กูลืมกูลืม อะไรของมันวะ เฮ้ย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 ทะลึ่งทะลึ่ง <laughs> มึงทะลึ่งมั้งมึงทะลึ่งวะ เนี่ยจะมาบินทับกูไอ้เหี้ย มา เตะล่างมันบล็อกเป็นด้วยเว้ยตัดล่าง ตัดล่างตัดล่างได้เฟรมตัดล่างได้เฟรม มึงยังจะใช้อีกเหรอวะมึงกวนส้นตีนกูปะเนี่ยไอ้สัตว์ มันกวนตีนผมปะวะ แน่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  โอ้เฮ้ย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 มึงกันซีซีเยอะไปแล้วเฮ้ยกูต่อยยังไม่ได้เลยเฮ้ย อย่างนี้ต้องใช้ท่า เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาไอ้เฮ้ย ดอกทัดดอกทัดดอกทัด ทีนี้เนี่ยมึงบล็อกเชียร์ ทีนี้เนี่ยมึงก้มเชียร์ไอ้สัตว์ พญาไก่เล่นลม เอา มา ไอ้เหี้ยพอกูใช้ดอกทัดแล้วมึงไม่ใช้เชียร์ไอ้ power crush มึงอ่ะเอาดิแน่นั่นนั่นบันนี้เพิ่นกลมบันนี้เพิ่นกลมเลยบันนี้เพิ่น โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แบบกันซีซี ผมไม่ค่อยได้เจอแจ็คนานเลยครับ แล้วกู มันยังไงอะกูต้องตัดล่างเอากูตัดล่างเอา โอ้ยการันตีการันตี ไอ้เหี้ยนี่แม่ง มาเล่นกันอย่างงี้เหรอวะ มึงเล่นกันอย่างงี้เหรอ ตัวเนี้ย มาไอ้เหี้ยหักคอยละวัน งูเลยตุก งูเลย งูเลยตุ๊กแก งูเลยตุ๊กแกมึงมันนี่มึงอ๋อ อะโต เย็ดเคไอเศษเหล็กไร้หัวใจมึงได้ยินที่ฟ้าคำรามพูดแล้วไอ้ศาสตร์เข้าใจเปล่า มาพร้อมอีกพร้อมอีกมาเลยเพื่อน อย่างงี้ค่อยมันดีนะครับผมแจ็คมันไม่ได้เล่นแบบทำให้ผมหัวร้อนนะ อย่างน้อยแจ็คมันก็ไม่ได้ mix up แบบเหี้ยเท่าบัก Hwoarang นะครับ โอ้ดอกทัด อ๋อ combo ไม่ติด สองครั้งก็ไม่ติดเอ็ดไม่ มันทำยากนะครับผมพยายามมาทำให้ติด Blue Spark อยู่โอเคให้กูพูดก่อนไหมเพื่อนแจ็ค โอเคตัดล่าง โอ้เอาละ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  โอ้ยเหี้ย อ๋อมาคาเนี่ย มึงเอาแม่งอย่างเนาะ โอ้โห มาดิมึงอย่ามาขวางทางกู เฮ้ย แกก็ต้องแหลกลานด้วย ตูม หุ้ยเกือบตาย งูอะไรตุ๊กแก เฮ้ยกูยังรอดเว้ยพญาไก่เล่นลม โอเคโอเคโอ้ยเกือบแล้วกูไอ้เกือบตายแล้วกูไอ้ เอา โอ้โหยังต่อได้อีกเหรอสติงยังไม่จบเหรอ ได้ frame แล้ว ได้ frame แล้ว ได้ frame แล้วเมื่อกี้ โอ้โห ดอกทัดดอกทัด เชี่ยทำไมแม่งพอ กูมาทำคลิปแล้ว combo มันถึงไม่ติดวะ ผมไปเล่นตั้งนานนะครับผมเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะมากดอัพคลิปเนี่ย มันกดติดบ่อยกว่านี้นะ อ๋อ โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนโอ้โอ้โอ้มานี่ หักคอยแล้วมันตามด้วยงูเล่ ทำไมบ่อยไปมันคงจำได้นะครับอย่างนี้ต้องเปลี่ยนหน่อยละ ตะเพียนแฝงต่องูเล่ตุ๊กแก แล้วกูชาร์จดอกนี้กูชาร์จแค่นั้นเองระวังติดกำแพง อย่างนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอแจ็ค อย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน มันทำอย่างนั้นมันก็สามารถรอดจาก mix up กูหมดแล้วเหรอ ใช้ได้นี่วะ แล้วถ้าอย่างเงี้ย ฮะ ต้องตัดล่างมันครับโอเคชนะอยู่ชนะอยู่ ไอ้เหี้ยมันแค่แบบกด flex ใส่กูมันก็รอดแล้วเหรอวะ โว้โว้โว้ อะไรอะไร อันไหนไหนเริ่มก้มนะอันนี้ตัดล่างนะ อันนี้ ถีบ อันนี้โดนถีบมันน่าจะได้ frame ครับผมไม่แน่ใจว่าท่าไหนแจ็คมันได้ frame บ้างนะครับอันนั้นน่าจะได้มั้ง โอ้ยชิบหายแล้วกาแตกโอ้ย อ้ายพลาดนะ โอเคโอเคโอเคลืมไปเลยว่าจับมันแก้ power cut อันนี้มันได้ frame แต่อยู่ห่างกันนั้นได้ไปก็ไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้เหี้ย โอ้โหระยะหมัดมันไกลเหมือนกันนะเว้ย ไกลเหมือนกันนะเว้ยหมัดมึงอะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ย แม่งเอามึงรับของกูบ้างทีเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันไม่สนใจเหี้ยเลยเลยว่ะ เย็ดแม่แม่งไม่สนเหี้ยเลยเลยว่ะ ชีวิตแม่งกะแม่งแต่จะกดแต่ไอ้ท่ากันซีซีนั่นน่ะเอาโอเคมาถ้ากูจับบ่อยมึงก็จะโทษกูแล้วกันนะไอ้สัตว์ หักคอยละวัน ลุกขึ้นมาหักคอยละวันเอาให้มึงเลิกใช้อ่ะ โอ้ตัดล่างไม่โดน เอา โอ้ดีนะมันผนิตไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ frame จำได้ท่านที่ชอบอันนี้ก็ได้ frame อันนั้นเสีย โอ้ย เอา เอาเอาเอา เอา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 มึงเอาเป็นไงเลยดิ เพราะว่าคัดต้องจับบ่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะจับบ่อยขนาดนี้หรอกแต่ว่าหักคอยละวัน งูเลยตุ๊กแก หักคอยละวันเอาไปเอามาจนแก้จับไม่ได้เลยทีนี้โอเคโอเคโอเคพอแล้วมั้งแจ็คพอแล้วแจ็คแจ็คแจ็คไอ้เหี้ยนี่แม่ง เอาโอ้มันไม่ เอากูซ้ำอ่ะ นี่ไงพญาไก่เล่นลมโอ้ยมันใช้พอดีกับผมเลย โอ้โห โอ้โห เอากูนอนอ่ะ โอ้ย อ้าวเมื่อกี้กูเห็นมันต่อย นี่ไง มาขวางทางกู มึงสิต้อง พินาศปั๊ม ตายเรียบร้อยสวยสวยเมื่อกี้ผมพยายามจับมันเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหม จับมันบ่อยๆอ่ะ แม่งมัน ผมก็ จริงๆผมชอบจับนะ แต่ว่าเล่นฟ้าคำรามมันก็ไม่ได้จับดีนะครับจับเอเวอเรสทั่วไปผมเลยไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีมันหลงจริงนะครับ นี่ไง แต่ว่าถ้ากูพูดมากอยู่เงี้ย กูก็โดนแต่ เฮ้ยอันนั้นได้เฟรมกูจำได้ เอา มัน punish ไม่ค่อยเป็น แต่ว่ามันมากก็ไม่ได้นะครับผมก็หลงลืมเยอะแต่ว่ามึงนี่คือแบบมึงไม่กะให้กูได้ตีมเลยฮะ โคตรแม่งพญาไก่เล่นลม งูอะไรตุ๊กแก ไอ้ มันอะไรของมึงวะฮะ อ๋อมันจะบินมันจะบินมึงจะบินเหรอไอสัตว์มึงจะบินเหรอ <laughs> กูว่าอยู่มันถอยไปตั้งหลักทำไมวะ เย็นแค่ เอาไงท่านผู้ชมวันนี้เอาแม่งให้ถึงฟูจินแล้วก็พอเลยไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมไหนก็ไหนละมาแล้วครับผมไหว้ครูเสร็จแล้ว โอ้ลดขั้นลดขั้นเวลาผมเห็นคนลดขั้นต้องทำไง ต้องทำให้แม่งลด ไปเลย ระวังมันจะตัดล่างระวังกันตัดล่างหุ้ยไอ้นี่มันชอบดูเว้ยถ้ามันชอบดูงี้กูต้องยัด กูต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอ่านออกเหรอ โอ้ยชิบหายแล้วกูก็ไปยืนให้เขาเตะเนาะ โอ้โอ้โอ้ กูโทษกูโทษกูมีเวียงอะ พญาไก่เล่นลม งูอะไรตุ๊กแก ตีเข่าทรนงตะเพียนแฝงต่อแล้วก็ตัดล่าง มาเป็นคอมโบเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย วันนี้รู้สึกเก่งว่ะ อ้าว อ้าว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  โอ้โห ทำไมกูชอบไปให้มันต่อยอย่างนี้ยังเลยวะเอาดิเอา โอ้โอ้โอ้เฮ้ยอะไรอะไรอันนั้นคืออะไรยังไงผมจำไม่ได้ ฮึบ ปึ๊บเอาเฮ้ยพลาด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  โอ้ยมันกันล่างด้วยมึงรู้ได้ยังไงวะปกติมันไม่มีคนทำท่านี้เลยนะ มันไม่มีคนทำท่าที่กูทำเลยนะเพื่อนปกติมึงรู้ได้ยังไงวะ ปกติเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับไอ้ท่านั้นอ่ะ โอ้โหโอเคโอเคโอเค ไม่ต่อย อันนั้นมันได้เฟรมใช่ไหม มันได้เฟรมใช่ไหมท่าเมื่อกี้ โอ้พญาไก่เล่นลมขอหักคอเอราวัณ ฮัจมูฮัจมูฮัจมูโอ้ บาทาลูกพักไอสัตว์ อะไรวะ บาทาลูกพักบาทาลูกพัก โอ้โห ดอกทัด โอ้ยมันไม่ค่อยแบบหืออือเลยว่ะโอเคมัน แต่มันชิงจังหวัดได้เป๊ะมากเลยนะ มันคงดูกูมานานนั่นแหละ ระวังระวัง โอเคโอเคเดาให้ถูกเดาให้ถูก มันได้เฟรมต้องก้มหลบ โอ้อะไรวะนั่นอะ ผมไม่ค่อยรู้นะครับสแตนอะไรมันอะ พอมันปล่อยอย่างงี้ปุ๊บกูไม่รู้เลยอะ โอ้ยท่าไหนครับท่านผู้ชม พระมาสูรคว้าขวาน งูเลยตุ๊กแก องคุด เฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาจับไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ไง เกะกะนัก นังหนู เจอพลังยักษ์วัดแจ้งหน่อยสัตว์โอ้ย Sweet Chin Music รู้จักเปล่า Sweet Chin Music อะ <laughs> โอเคชนะแรงรถซะเถอะมึง เดี๋ยวขึ้นมาใหม่เอาเพื่อน ถ้านายลงได้นายก็ขึ้นได้ เหมือนกูนี่แหละ เอาอีกเปล่า ตรงนี้ตรงนี้ มันต้องเล่นต่อดิวะไอ้เหี้ย อ๋อโอเคมันจะเลื่อนขั้นธรรมชนะ กูไม่ อุ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นนะผมไม่ค่อยเคยเห็นท่านี้นะครับ เอาทีนี้เรามึงอะไรเตะดีกว่าเฮ้ยมันลบบล็อกได้ไงวะ โหมันเดาออกเว้ย โอ้ผมกดช้าไปหรือกดเร็วไปวะ หรือว่ากูกดผิดหมัดวะเมื่อกี้ โอ้ยทำไมมันต้องแหลกด้วยวะ พญาไก่เล่นลม เอาซะกันน่ะ เย็ดแม่ พญาไก่เล่นลม อ่อนแอ จะเอ๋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  โอ้ยแหลกเหลือเกินไอ้เหี้ย เอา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  เอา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  เอา พญาไก่ ระวังนะระวังกูหักคอยระวังนะ โอเคไม่เป็นไร หายละ อะไรนะโอ้โหเยี่ยมันจี้หัวนมกู โอ้โห ก้มหลบดีมาก ดีไปบางทีอะ โอเคหมัดซ้าย รู้เรื่อง โอ้ ผมกดช้าไปผมว่าผมกดช้าไป โอ้พญาไก่เล่นลม แบบชิวๆ ไปครับผมแรงใกล้ขึ้นละ เอาให้ขึ้นเอาให้ขึ้นดีกว่าวันนี้เอาให้ขึ้นดีกว่าโอ้โหโจเวกเตอร์เว้ย ตอนแรกผมพูดตรงเลยครับตอนเวกเตอร์ใหม่ๆผมเกลียด mix up แม่งมากนะครับจริงๆตอนนี้ก็ด้วยแหละแต่ ก็จะพยายามแล้วกัน ออกมามึงเวกเตอร์ ตัดขา โอ้ย กูได้ frame กูได้ frame เวกเตอร์กูได้ frame รับให้ดีมึงรับให้ดีทางไหนทางไหนทางไหนข้างล่างเว้ยเดาถูกด้วยไอ้เหี้ยมางูในตุ๊กแกโอ้คุณตัวขันมาไอ้เหี้ย perfect เฉยเลยเมื่อกี้กูบอกกลัวมันพลาดนะครับมันพลาดเมื่อกี้ผมเปิดดีลกับมันเฉย ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บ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  ต้องระวังเวกเตอร์นะครับ ถ้ามันใช้ string มันอะ stand มันอะผมจะรับมือไม่ค่อยถูกนะครับผมเลยพยายามจะอัดมันอะ อ้าวแล้วมึงเจอพญาไก่เล่นลมกูเข้าไป งูอะไรตุ๊กแก เอามึงก็เกือบตายแล้วแหละ เฮ้ยชิบหายแล้วเนี่ยไอ้ท่า counter hit นี่ก็ดี มันเป็น counter hit หรือ launcher เนี่ยผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยเล่นเวกเตอร์ แต่ว่าท่าอย่างเงี้ยมึงจะรับถูกป่ะตรงมิดรับถูกด้วยเว้ยเหี้ย ถีบปุ๊บถีบถีบถีบท่าถีบแม่งดีมากนะครับผมบาทารูปพักกูเนี่ยใช่ไหมไม่รู้เขาเรียกท่าอะไร ตึบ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  ตึบตึบตึบ ตึบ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  โอเคมันทำถูกละ โอ้ยไม่เอาเวก เตอร์ไม่เอา เวกเตอร์ เวกเตอร์ พอแล้วไอสัตว์ เอา เย็ดแม่พญาไก่เล่นลมปิดท้าย เอา โอเคอย่างน้อยมันไม่ติดบูสปาร์มันก็ติด combo ให้กูแล้ววะแม่งเอ้ย ไม่มีอาวุธมึงเห็นหยังมาได้ดอกบักคุย <laughs> ปากแม่งดีชิบหายยี่ฟ้าคำราม <laughs> ยี่ปากเจ๋วชิบหาย โอ้เลื่อนขั้นแล้ว โอ้ ปั๊บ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  โอเคโอเคไม่มีอะไรเพื่อน โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยมึงทำไมมึงก้มนานจังกับเพื่อน โอ้ ปั๊บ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  โอเค ปุ๊บแล้วระวังท่านี้ดีๆโอ้กูลืม ได้ไงกูก็ใช้มาตลอดอ่ะโอเคกู <laughs> กูอยากฆ่าตัวตายดิ แม่งเอ้ย กูตั้งสติแล้ว ดอกโอ้ยมันก้มพอดีนะครับ โอเคดันละโอเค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 พลาดเหมือนกันก็ดีเหมือนกันเหรอเว้ย เฮ้ย ไม่น่าพลาดเลยกู สวยละ สวยละโอ้โหมันพาไปไกลไกลนะครับด่านนี้กำแพงมันอยู่ไกลมากนะ โอ้แม่งไงมึงใช้ปืนอย่างงี้มันก็ขี้โกงนี่ไอ้ห่านี่ อย่ายิงนะ มาพญาไก่แล้วลมหน่อย โอเคมา หักคอเอราวัณจ้ะมึงเล่นตุ๊กแกจ้ะเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาทางนี้ยังไงทางนี้ยังไงมาลากโว้ย มา แล้วฟูจินอยู่ไม่ไกลแล้วเว้ย มา มามาปั๊บปั๊บโอเคตัดล่างได้ ไอ้คนนี้มันไม่ค่อยกำลังจะบอกว่ามันไม่เล่นไม่ค่อยเจนจัดเท่าไหร่นะครับกูเลิกพูดดีกว่าโอเคไหมไอ้มึงตั้ง EI สักเดียวเจแล้วมึง เอาละกูขอโทษได้ไหมล่ะ กูก็พูดตามเนื้อผ้าป่ะ <laughs> ต้องอย่าให้มันใช้สตริงใส่ผมนะครับ เขาอาจจะเล่นไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ากูจะเล่นดีแต่พญาไก่เล่นลมขึ้นแรงเว้ยวู้ มึงวันมึงเห็นอย่างวะในดอกมึง คุณได้เล่นกันเป็นฟูจิครั้งแรกทั้งระดับออนไลน์ใช่นะครับผมเล่นฟ้าคำรามตัวนี้มาแรงไกลที่สุดแล้วนะครับผมมันเป็นตัวละครที่ผมชอบไงเราเลยมีกระจิกกระใจที่จะเล่นมันต่อไปนะ โอ้ยสนุกสนุกมากครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมไม่รู้ท่านผู้ชมสนุกหรือเปล่านะมันอาจจะไม่ค่อยขำแหละเพราะผมไม่ค่อยหัวร้อนแต่บอกตามตรงนะครับวันนี้ผมโคตรสนุกเลยนะครับผมเพราะผมได้ขึ้นแรงมาแล้วนะครับผมฟูจินเดี๋ยวค่อยไปขึ้นแรงใหม่นะครับผมเล่นกันขำๆอย่างเงี้ยเล่นพูดมากอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าอยากไปดูคนที่เล่นเก่งๆนะผมแนะนำเลยช่องผมไม่แนะนำนะครับผมไม่ได้เล่นเก่งเฮียอะไร perfect อะไรค่ะนั้นนะครับผมแค่เล่นพอเป็นเฉยๆ punish บางท่าผมยังพลาดอยู่เลยนะครับผมเลขอย่างหนึ่งกูพูดมากด้วยนะครับถ้าอยากจะมาดูมันๆขำๆก็มาดูช่องผมแต่ถ้าอยากจริงจังแนะนำไปดูคนอื่นนะครับผมเห็นพี่บุ๊คเขาก็เล่นอยู่นะลองไปดูพี่บุ๊คกันได้นะครับผม แต่สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพอใจกับฟ้าคำรามแรงนี่ละ สวัสดีครับ